เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีสู่การ BassTV สุกาก HD นะครับ ก็วันนี้มารีวิว map PVP กันนะครับ ก็มาดูกันเป็นยังไง ไปกันเลย แบบนี้นะค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ นี่มาดูกันครับ นี่เป็นไง สวยไหมตรงนู้นอะไรเดี๋ยวไปดูแป๊บ เป็นแบบ PVP นะครับ แต่ไม่ใช่ PVP แบบหนึ่งแข่งหนึ่งแบบ PVP เนี่ยทั่วไปนะครับนี่ครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีชุดครับนี่ครับ คนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆครับกดเข้าไปครับ คุณก็จะได้ของครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ ได้สิ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ เหลืองๆอย่างนี้นะครับ ของเขาก็จะมีอย่างนี้ครับ ขนมปังนะครับแอปเปิล4อันนะครับ แล้วก็ที่ฮิวเลือดของเรานะครับ ส่วนของอันนี้ก็สำหรับเล่นแล้วก็เงินนะครับ50 บาท 100 ก็จะมีตามราคานี้ครับ มากสุด200ส่วนคนที่เติม PV เอ้ยเติม ทูครับ VIP ครับ นี่ครับราคา50 บาท 100 150 200 250 โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ไปเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับอ้าววาร์ปมาที่ไหนเนี่ย ไปดูกันครับว่าที่ไหน ลงไปเลย นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้แบบ regen แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์นะครับของแบบนี้ก็จะใช้ได้อยู่ครับ นั่นนะครับก็คนที่ ซื้ออันสุดท้าย200อันนั่นนะครับ ชุดเกราะ diamond กางเกง diamond นะครับ เนี่ยเวลาตีก็จะมีแบบ skill effect อย่างเงี้ย เลือดอย่างเงี้ยเอื้อแล้วก็ติด slow เนครับ ดาบบางอันนะครับดาบอุ้ยติดดาบบางชนิดนะครับก็จะมี skill ของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดคนเล่นแบบของฟรีนะครับจะไม่มี skill เลย แต่ก็มียาฮิวก็ดีนะโอ๊ย มาเลยแม่สาวน้อยไปละ ไปแล้วครับเดี๋ยวตายครับ ฮิวตัวเอง ผมชอบตรงฮิวตัวเองได้เนี่ย โอเคครับโอ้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  โอ้ยติดติดติดแบะตายนะครับ ของเราก็จะหายหมดเลยยกเว้นชุดของนะครับก็ กดตรงนี้ไหมครับ ครับก็จะได้แบบนี้มานะครับ นี่ครับตามราคาไป สักทีงามๆจัดไป อุ้ยแหละ อุ้ยลื่น จัดไปครับจัดไป จัดอุ้ย โอ้พระเจ้า ตกเจ็บไหมเนี่ยไม่รู้ไป นั่นไงไม่เจ็บเลย เฮ้ยเราอันไหนกันไหนเนี่ยงง มีธนูครับแต่ว่าไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่า <coughs> อย่า เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยอะไรวะ เอ้าตายเฉยเลย โอ้โหเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีดาบมีเอฟเฟกต์ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ออกไปไหนละ โอ้โหชุลมุนอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้หรอกแค่สโลเนเท่านั้นที่ทำได้ นี่นะครับ แบบนี้เลย อย่า ทำไมตายยากจริงๆเลยพวกนี้โอ้เนี่ยผมตายเลยเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตายยากเนี่ยผมตายเลยเนี่ย ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่400นะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ200ดูครับสักแป๊บนะครับ ไป เข้าไปกันเลย เข้ามาครับ โผล่มาตรงไหนเนี่ย เอ็ม เอ็มเอ็ม เอ โอ้ยไม่เจ็บโชคดีจัง ตรงนี้นะครับ PVP กัน อย่างเมามันอย่างเมามันนะครับอย่างเมามันนะครับ โอ้โอ้โอ้อย่างนี้ครับไม่ชอบ แต่มันมีน้ำไงครับโชคดีโชคดีจริงๆเลยครับ เอ้ยดาบติดไฟนี่จำได้ นี่ครับ <laughs> เล่นตีแบบนี้เลยครับแล้วก็ธนูใกล้ๆใกล้ๆเลยครับนี่เต็มๆสตีฟโอดี โอ้ติด skill นะ อ๋อก็โชคดี โอ้โอ้ โอ้แม่สาวน้อย จ่อจ่อจ่อ จ่อจ่อโอ้โดนธนูเต็มๆเลยครับ ครับ อุ้ยมีคนเล็งผมครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอ้ยขึ้น นี่เหรอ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  อุ้ย นี่เหรอตายแล้วโอ้ติดพิษครับ แล้วนี่แบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับโอ้ติด speed ติด speed แล้วก็ติดหัวใจรถแหละตายครับ โอเคครับก็มาเล่นกันแบบ200ตังค์เลยครับ200 บาทก็กด จะได้ของมาแบบนี้นะครับ ตามนี้นะครับแต่ไม่มียาฮิวอะไรทั้งนั้นนะ ตามนี้มันก็โกงใช้ได้แล้วตีติดไฟครับ คอยดูนะครับเดี๋ยวมันไปทางไหนดีวะ ทางนี้กันนะครับ โอเคจัดไป ไปไปไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปกันไปกัน เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วนี่ครับชุดของจะได้แบบเขานะครับ แล้วก็ไป บวกเลยครับ เวลาเราตีก็จะเขาก็จะติดไฟก็เอาไปไหนละเอาตายแล้วเหรอเฮ้ยบินเหรอ แฮกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยชอ ตีตูดโอ้ตีโอ้ยโอ้ยเสียดายเสียดายของไม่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  ไม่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  แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล โอเคครับ รอด อยู่รอดปลอดภัย นี่ก็ติดรู้สึกว่าปลาแล้วก็ได้ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลองซัดดูครับ โอ้เป็นที่วาร์ปนะครับ แต่วาร์ปก็ตายเลย ข้อเสียของ PVP แบบนี้นะก็คือ แบบทำไมมันไม่ save ของให้เนี่ย มันไม่ save ให้เนี่ย อ้าว เดี๋ยวทำไมซัด อ๋อทำไปครับ โอเคครับก็ การรีวิว map ก็มีเท่านี้แหละครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เย่ไปละ